สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามารีวิวกับหม้อทอดนะคะไร้น้ำมัน หม้อทอดนะคะ ก็ถือว่าเป็นหม้อที่ฮอตที่ฮิตนะคะที่สุดสำหรับตอนนี้ เพราะว่ามีช่วงล็อกดาวน์ด้วย แล้วก็มีการระบาดของโควิดนะคะ หม้อตัวนี้นะคะเราได้สั่งซื้อมาจากช่องทางของ Lazada นะคะ จริงๆร้านร้านเนี้ยสามารถสั่งได้ทั้ง Shopee แล้วก็ Lazada นะคะ แต่ตัวนี้เราได้น่าจะเป็นส่วนลดนะคะของของ Lazada เนี่ยน่าจะเยอะกว่า Shopee เนาะช่วงนั้นนะคะ อันนี้นะคะเราได้ทำการสั่งซื้อเมื่อวันที่ แปด สิงหานะคะ ปี หกสาม แต่ถ้านับจากวันที่ แปด สิงหาแล้วเราก็ได้รับสินค้าวันที่ เก้า สิงหาก็คือแค่ หนึ่ง วันนะคะสำหรับการขนส่งของเคอรี่ก็ถือว่าเร็วมากๆเลย เพราะว่าแล้วก็ที่ตัดสินใจซื้อก็คือ หนึ่ง นะคะ ในกลุ่มของสมาคมหม้อทอดเนี่ยคือน้องน่ารัก เพราะว่าดูจากลำตัวนะคะ ตรงนี้น้องน่ารักจริงๆนะคะ ทั้งรูปแล้วก็ตัวจริง แต่ทีนี้เราจะมาบอกนะคะ ก่อนที่ทุกท่านนะคะ ก่อนที่เพื่อนๆพี่ๆจะสั่งซื้อหรือเลือกที่จะซื้อหม้อตัวนี้นะคะ อยากให้รู้ก่อนว่ามีข้อดีแล้วก็ข้อเสียยังไงนะคะ ตัวนี้นะคะเราได้มาจาก Lazada นะคะ ในราคา สองพันสี่ร้อย อ่า น่าจะ สองพันสี่ร้อยสิบ บาทนะคะ แล้วก็ส่งเนี่ยใช้เวลาส่งแค่หนึ่งวัน โอเคค่ะ เรามาดู เรามาดูกันเลยว่าข้อดีของน้องเขายังไงนะคะ นี่ลำตัวค่ะของน้องเขานะคะ มีขนาด สิบ ลิตรค่ะ นี่เปิดอย่างนี้นะคะ สิบ ลิตร แล้วก็ตัวนี้นะคะทางร้านเนี่ยที่เราสั่งซื้อมาเขาบอกว่าเป็นแบรนด์ของเกาหลีก็คือตัว gilli อิตาลีนะคะ ตรงนี้ ถ้าตาม ถ้าตามที่เราดูนะคะ ใน ในโฆษณานะ ของร้านเนี่ยจะมีสองสีก็คือสีครีมตัวนี้นะคะ ที่เราได้สั่งซื้อแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นสีเขียวมิ้นท์นะคะ สีเขียวมิ้นท์ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็เป็นสัญชาติของเกาหลีแท้นะคะ แต่ผลิตที่ประเทศจีนค่ะ ตัวน้องนะคะจะมีขนาด สิบ ลิตรนะ ตรงนี้ก็จะเป็นกระจก ก็ถือว่าแข็งแรงอยู่นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นด้ามจับ ให้กำลังไฟนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ อันนี้เราขอพูดรายละเอียดคร่าวๆของน้องก่อนเลย เปิดมาตรงนี้ก็จะเป็นกระจกนะคะ ตั้งแต่เดือนสิงหา ตอนนี้ก็จะเป็น จริงๆเราซื้อมานานแล้ว แต่ยังไม่ได้รีวิวเนาะ ทีนี้ตรงนี้ก็จะเป็นขดลวดค่ะ ขดลวด แล้วก็ด้านในเป็นตะแกรงนะคะ เป็นตะแกรงแบบนี้ โอเค แล้วก็เห็นไหมคะว่ามันมีชั้น ชั้นต่างๆตรงนี้นะคะ ชั้นชั้นเพื่ออะไร เพื่อที่มัน มันคือข้อดีของน้องตอนซื้อมาเนี่ยคือของแถมเยอะมาก เดี๋ยวจะเอาของแถมมาให้ดูนะคะ เราสามารถสอดเนี่ยตามลำดับชั้นตรงนี้ได้เลย แล้วก็เขาก็จะทำงาน เอ่อ เป่าลมร้อนเนี่ยแหละค่ะ เหมือนหม้อทอดทั่วๆไป นะคะ ขนาดใหญ่ค่ะ ขนาดใหญ่จริง ก็จะมีเพื่อนๆนะคะ ในกลุ่มเนี่ยที่ซื้อไปเหมือนกันบอกว่าอุณหภูมิของน้องเนี่ย อ่า ไม่คงที่ แต่อันเนี้ยเราไม่ได้ซื้อตัว ตัววัดนะคะมา เราก็เลยไม่ค่อยได้ซีเรียสว่า อ่า ไม่รู้ ไม่ใช่ไม่ซีเรียสหรอก ไม่รู้ว่าอุณหภูมิเนี่ย ตรงตามนี้หรือเปล่า แล้วก็ตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็น อ่า สัญลักษณ์ของการทำงานนะ เวลาที่เราเปิดใช้ไฟตรงนี้ก็จะขึ้น แล้วก็เวลาที่เรา ใช้งานนะคะ อย่างเอา เอาใส่เข้าไปเนี่ย พอปิดปุ๊บ น้องก็เวลาทำงานไปนะคะ จะมีไฟขึ้น เดี๋ยวเราจะให้ดูตอนท้ายๆของคลิปนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นเว เอ่อ อุณหภูมิ อุณหภูมิเนี่ยสามารถปรับได้ถึง สองร้อย องศาเซลเซียสนะคะ แล้วก็จะเป็นเวลา เวลาเนี่ยสูงสุด สามสิบ นาที ตัวนี้ทำงานแบบไขลานเหมือนนาฬิกานะคะ เวลาทำงานก็คือเนี่ยจะเป็นเสียงติ๊ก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 แบบนี้นะคะ โอเค แล้วก็เหมือนกันค่ะแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูของแถมของน้องนะคะ ที่มาพร้อมๆกัน คือของแถมนี่เยอะมาก เยอะมากจริงๆ อันนี้จะเป็นปลั๊กไฟ มีด้วยกันทุก ทุก อ่า เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ มี มีมาให้ อันนี้ปลั๊กไฟ นี่ค่ะ ตะแกรง ตะแกรงตรงนี้นะคะ ที่เราบอกไปตะกี้เนาะว่าสามารถยัดใส่แบบนี้ได้ เนี่ยค่ะ เลือก อ่ะ เลือกแบบนี้ อันนี้ชั้นแรกนะคะ เดี๋ยวจะเป็นชั้นที่สองแบบนี้ ค่ะ นี่ อ่ะ แบบนี้ อันนี้คือข้อดีเนาะ และอันนี้ตัว ตัวที่แถมมาให้ตรงนี้ โอเคค่ะ ประทับใจนะ ส่วนตัวที่สอง ตัวถาดตัวนี้ก็ ก็โอเคเหมือนกันค่ะ ไม่ค่อยได้ใช้งาน มันก็เลยจะเป็นคราบเป็นอะไรเนี่ยเนาะ ไม่ได้ใช้งานนานแล้ว ส่วนมากจะใช้ตะแกรงตัวตะกี้ แล้วก็ก้อน ที่แถมนะคะ ต่อไปจะเป็นหม้อ นี่ค่ะเพื่อนๆสังเกตเลยนะคะ อันนี้นะคะ คือเป็นการรีวิวการใช้งานจริง คือ เรารับ เอ่อ เราได้สินค้ามา เราสั่งสินค้าวันที่แปดสิงหา เรารับวันที่เก้า แล้วเราก็ใช้ เราได้มีการ อ่า ทัก ไอ บี ทัก inbox หลังไมค์เนี่ยไปหาทางร้านนะคะว่า เฮ้ย มันยังไม่ถึงเดือนก็เราทักไปเมื่อประมาณวันที่น่าจะหก หก อ่า หกกันยา สิงหากันยา อ่ะ หกกันยานะคะ ซึ่งอย่าลืมนะว่าเรา อ่า ได้รับของเนี่ย เราก็ลองใช้วันที่เก้าเนาะ อ่า วันที่เก้าสิงหา ซึ่งระยะเวลาเนี่ยประมาณยี่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ดวันเอง เนี่ยค่ะ จริงๆต้องบอกเพื่อนๆก่อนเลยว่าเราอ่ะมีหม้อทอดของ haier อีกตัวหนึ่ง ซึ่งใช้ทุกวัน ทุกวัน อันนี้ย้ำเลยนะคะว่าทุกวัน แล้วก็การใช้งาน การล้าง การทำความสะอาดเหมือนกันทุกอย่างนะคะ แต่ haier ไม่มีปัญหา อันนี้เราไม่ได้โจมตีแบรนด์หรือทางร้านไม่ได้อะไรนะคะ อันนี้อยากให้ คนที่กำลังตัดสินใจซื้อเนี่ย ลองเปิดใจว่า เอ้ย เนี่ย มันมีข้อดีหรือข้อเสียยังไงนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ เป็นคราบสนิม ซึ่งเขาบอกว่าตัวหม้อ หม้อแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเนี่ย คือเทฟลอน เคลือบเทฟลอน เพราะฉะนั้นการเคลือบเทฟลอนแล้วจะทำให้เทฟลอนหลุดเนี่ย มันมีสาเหตุหลักๆ คือมาจากที่เราใช้งานเสร็จแล้วมันร้อนถูกต้องไหมคะ พอร้อนปุ๊บเราไปแช่น้ำ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว อันนี้เราใช้ใช้เองไม่มโนเนาะว่า haier เราดูแลเหมือนกัน ตัว gilli เนี่ยเราก็ดูแลเหมือนกัน แต่ตัวนี้อะค่ะเพื่อนๆดูนะคะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ยว่าเนี่ยค่ะ ต้องบอกเพื่อนเลยว่าหลังจากที่เกิดปัญหา เอ่อ ไม่ถึงเดือนที่เราใช้มาแล้วเกิดปัญหาเราได้เลิกใช้นะคะ เลิกใช้ในที่นี้คือเลิกใช้ประกอบอาหาร เราเนี่ยจะ จะมีน้องหมาที่บ้านสองตัว แล้วก็คือจะนึ่ง เอ่อ จะอบไก่จะทอดให้เขาทุกวัน อ่า แล้วทีนี้ต่อไปนะคะ มัน มันเป็นอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่า เฮ้ย แม่งไม่ปลอดภัยว่ะ เราเลยกลับไปใช้ haier ตัวเดิม แล้วก็เนี่ยค่ะ ไออีกอันนึงนะคะ ที่เรา ที่เราได้แบบได้มาเนาะ ที่ ที่แถมมา มันก็จะเป็นแบบนี้เลยเพื่อนๆ แบบนี้เลยนะคะ แบบเนี่ย อันนี้คือ คือยืนยันจากใจเลยว่าเราไม่ได้ขัด แล้วก็ไม่ได้ไปแช่น้ำตอนที่น้องร้อน อ่า คือเราปล่อยแบบเย็น สมมติทำเช้าใช่ไหม ทำประกอบอาหารตอนเช้าเนี่ย เราก็กวาดที่เราจะล้างเนี่ย บอกเลยว่าข้ามวัน หนึ่งวัน สองวัน สามวัน เพราะเราใช้ฟอยล์รองด้วย อะไรรองด้วย แต่เนี่ยค่ะ ปัญหาที่เกิดขึ้นตรงนี้นะคะ เราก็สอบถามทางร้านไปเหมือนกัน เขาก็ให้คำตอบเดิมว่า ตัวเครื่องรับประกันตัวเครื่อง หนึ่งปี แต่ อุปกรณ์ส่วนเติมแต่งต่างๆเนี่ยไม่อยู่ในการรับประกันนะคะ เขาจะแนะนำให้เราเนี่ยไปส่งเคลือบนะคะ ซึ่งมีค่าใช้จ่าย ด้านอื่น ซึ่งร้านเนี่ยบอกว่ามันมันไม่ใช่ส่วนของ ความขัดข้องจากทางร้านนะคะ ถ้าความขัดข้องจากทางร้านหนึ่งปีที่รับประกันคือหนึ่งไฟไม่เข้าไม่ทำงานอะไรเงี้ย เราสามารถส่งไป ซ่อมได้นะคะ แต่ทีนี้เราก็ได้รับคำตอบแบบนั้นแล้วเราก็เลยหยุด เรียกได้ว่าหยุดใช้ในการประกอบอาหาร เช่นพวกไก่พวกอะไร แต่ก่อนที่เราทำให้น้องหมาทุกวันเราก็เลยกลับไปใช้หม้อ haier ตัวเดิมของเราเนี่ยนะคะ นี่อันนี้อันนี้เป็นจริงๆ คือเรามี ข้อความที่คุยกับทางร้านนะคะ ตั้งแต่ที่เกิดเรื่อง แต่เราก็เออโอเคไม่เป็นไร ก็ถือว่าลองยี่ห้อไปนะคะ ข้อดีนะคะ ข้อดีอุปกรณ์เยอะแล้วก็ accessory ในการทำอาหารเยอะ ตรงนี้นะคะได้มาอีกหนึ่งตัว เอาไว้อะไรเอาไว้คนนะคะ คนอาหารแล้วก็เสียบเข้าไปแบบนี้นี่นะคะ เป็นแบบนี้เราก็เสียบเข้าไป เสียบเข้าไปปุ๊บ เวลาเราใส่พวกของใช่ไหมคะ เขาก็จะคนค่ะ คนคนคนข้อดีของเขาคือจะทำให้อ่า อาหารอะไรพวกเนี้ยนะคะร้อนร้อนทั่วถึงนะ อันนี้ข้อดี แต่ก็อย่างว่าค่ะ เราไม่ได้ใช้แล้วเนาะ ตั้งแต่เกิดเรื่องแล้วทีนี้ ต้องถามว่าแล้วทีนี้เอาไว้ใช้อะไร ตอนนี้นะคะเราก็ได้เปลี่ยนน้องมาใช้ในรูปแบบการทำขนม การทำขนม เอ่อ เช่นชีสเค้กหน้าไหม้อะ เราจะใช้น้องทำ แล้วก็จะใช้ตรงเนี้ยค่ะ ตัวตะแกรงที่เขาแถมมาเนี่ย เนี่ย อย่างนี้นะคะ แค่นี้ จริงๆหน้าที่ของน้องนะคะ ตอนนี้ก็มีแค่นี้เลย แล้วเพราะว่า อ่า อย่างไก่อะ อุณหภูมิเขาบอก พันแปดร้อย วัตต์ แต่ เอ่อ เวลาที่เราสั่งให้น้องทำงานทีไรอย่างเงี้ย ไก่ไม่สุกสักที แล้วก็เวลาบิลค่าไฟมาน่ะ หนักหนาสาหัสกว่าตัว haier มาก อืม เราก็เลย ก็เลยไว้เอาไว้ประดับ แล้วก็ใช้แค่อบขนมอย่างเดียวนะคะ ส่วนอีกตัวที่แถมมาในหม้อนะคะ ก็จะเป็นนี่ค่ะ เวลาจับ คือหม้อเขาจะร้อนมาก ข้อดีของตรงนี้คือหนา หนามาก แล้วก็ใส่แบบนี้ เปิด อย่างเงี้ยค่ะ ได้ โอเค อันนี้เอ่อ ในทางที่ ไม่ประกอบอาหารเนาะ เราก็ทำพวกเบเกอรี่อะไรเงี้ยได้ค่ะ โอเค แล้วก็ตรงข้างหลังนะคะ จะเป็น ตรงระบายความร้อน นี่นะคะ ตรงระบายความร้อน อันนี้ควรตั้งไว้ในอุณหภูมิแบบ เอ่อ ใน ในที่ที่ถ่ายเทนะ อากาศถ่ายเทนะคะ เพราะว่าเวลาเขาทำงานเนี่ย ความร้อนตรงนี้จะออกมาเยอะมาก แล้วก็ปลั๊กไฟค่ะ ไฟก็เสียบตรงนี้ธรรมดา อึ๊บ เนี่ยค่ะ ตัวปลั๊กก็จะเป็นแบบนี้ อึ๊บ นี่ โอเคค่ะ เรียบร้อย โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็เป็นการรีวิวหม้อทอดนะคะ สัญชาติเกาหลี gilli เอ่อ อิตาลีนะคะ สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่กำลังตัดสินใจซื้อหรือเป็นทางเลือกในการตัดสินใจซื้อนะคะ อันนี้เรารีวิวจากการใช้งานจริงของเราเองนะคะ จากการซื้อจริงๆเลย ไม่มีสปอนเซอร์นะคะ โอเคค่ะ ไว้ถ้าเราเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวมารีวิวนะว่าการ เอ่อ ถ้าเทียบกับ haier แล้วก็ตอนนี้ที่เรามีหม้อนะคะ ถ้าเทียบกันได้เลยคือ เรามี haier มีตัวนี้ gilli แล้วก็ของ Philips ตัว เก้าพันสองร้อย อะค่ะ ถ้าให้อันดับหนึ่งให้คะแนนเต็มสิบเลยเราขอให้ตัว Philips นะคะ เพราะว่าอุณหภูมิ เอ่อ เวลาเรา อ่า ไก่เนี่ย ไก่เนี่ยเราทำให้น้องหมาทุกวัน ทั้งเช้าทั้งเย็น ก็คือไก่อะชัดเลยว่าตัว Philips เนี่ยจะให้อุณหภูมิ เอ่อ ให้ ให้อุณหภูมิตัวเนี้ย ไก่ เนื้อไก่จะมีความฉ่ำมาก แล้วก็ตัวรองอันดับที่สอง เราให้ haier ค่ะ ตัวนี้ก็มีขนาด สามจุดห้า ลิตร ราคาก็ไม่แพงเหมือนกันนะคะ ถ้าใครที่ยังมีงบน้อยๆเนาะ ก็ ก็สามารถเป็นทางเลือกได้ แล้วก็ ถ้าตัวที่สามก็ตัวนี้ค่ะ เอาไว้สำหรับทำเบเกอรี่เนาะ ส่วนตัวไม่เหมาะกับทำกับข้าว หรือแบบอกไก่ทอดไก่อะไรเงี้ย เพราะว่าอุณหภูมิ ไม่คงที่แล้วก็เนื้อไก่เนี่ย คือเราหมุนบ่อยมากว่าแบบ ทำหลายรอบมากไก่ก็กว่าจะสุก แล้วก็เรากะเวลาไม่ได้เลย โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จบการรีวิวนะคะ หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ส่วนเพื่อนคนไหนนะคะ มีคำถามหรือข้อสงสัยกำลังตัดใจ อ่า กำลังตัดสินใจซื้อยี่ห้อ Philips tefal หรือยี่ห้อไหนที่อยู่ในดวงใจหรือเป็นคำถามค้างคาใจสามารถนะคะ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปได้เลยนะคะ ไว้เรามีเวลานะคะ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ